ประโยชน์ของการดื่มน้ำมะนาวเป็นประจำ มะนาวอุดมไปด้วยวิตามินซีสารต้านอนุมูลอิสระที่ช่วยให้ร่างกายเพิ่มการดูดซึมธาตุเหล็กปรับปรุงระบบภูมิคุ้มกัน และส่งเสริมการผลิตคอลลาเจน ผิวสุขภาพดี มะนาว 1 ผล 65 กรัม มี 19 แคลอรี่ คาร์โบไฮเดรต 6 กรัม เส้นใย 2 กรัม วิตามินซี 34 มิลลิกรัม แคลเซียม 17 มิลลิกรัม โพแทสเซียม 90 มิลลิกรัม แมกนีเซียม 5 มิลลิกรัม และไม่มีไขมันและคอเลสเตอรอลเลมอนอุดมไปด้วยวิตามินซีส่งเสริมการสังเคราะห์คอลลาเจน ซึ่งเป็นปัจจัยสำคัญที่ช่วยให้ผิวนุ่มกระจ่างใส และมีสุขภาพดีนอกจากนี้ ยังเป็นสารต้านอนุมูลอิสระปกป้องเซลล์ในร่างกายจากความเสียหายสนับสนุนระบบภูมิคุ้มกันให้แข็งแรง และป้องกันความเสี่ยงของโรคเรื้อรัง ลดความเสี่ยงของนิ่วในไต การดื่มน้ำมะนาวสามารถเพิ่มระดับซิเตรตในปัสสาวะ ซึ่งช่วยป้องกันนิ่วในไตในเวลาเดียวกันก็สามารถทำลายหินก้อนเล็กๆ ที่มีอยู่แล้ว ได้บางครั้งอาจใช้ซิเตรตร่วมกับยาอื่นๆ เพื่อรักษานิ่วในไต เพิ่มการดูดซึมธาตุเหล็ก มะนาวมีวิตามินซีและกรดซิตริก ซึ่งช่วยดูดซับธาตุเหล็กที่ไม่ใช่ผัก และป้องกันโรคโลหิตจางจากการขาดธาตุเหล็กเหล็กจำเป็นต่อการผลิตการเจริญเติบโต และการพัฒนาพลังงานตามปกติการขาดธาตุเหล็กทำให้เกิดอาการใจสั่นความเครียดความเหนื่อยล้า ผมร่วงเล็บลอกระบบภูมิคุ้มกัน และภาวะเจริญพันธุ์บกพร่อง และการแท้งบุตร ให้สารต้านอนุมูลอิสระ มะนาวมีฟลาโวนอยด์มากมายที่ช่วยขจัดอนุมูลอิสระที่ทำลายเซลล์ในร่างกายคุณสมบัติต้านอนุมูลอิสระตามธรรมชาติ สนับสนุนระบบภูมิคุ้มกัน และสุขภาพ โดยรวมเพิ่มมะนาวในอาหารของคุณด้วยเคล็ดลับง่ายๆเหล่านี้ เติมน้ำมะนาว การดื่มน้ำมะนาวช่วยให้ร่างกายคงความชุ่มชื้น และให้วิตามินซีมากขึ้นบีบมะนาวครึ่งลูกลงในน้ำหนึ่งแก้วแล้ว ดื่มในตอนเช้า หรือระหว่างวันเพื่อสุขภาพที่ดี เติมน้ำมะนาวลงในชา การเติมน้ำมะนาวลงในชาสามารถให้วิตามินซีได้มากขึ้นเพิ่มรสชาติให้กับเครื่องดื่ม และช่วยให้สุขภาพของลำไส้ดีขึ้นเพื่อประโยชน์สูงสุดไม่ควรเติมน้ำตาล บีบน้ำมะนาวสดลงในอาหารเช่นปลาไก่ และเครื่องเคียงผักการใช้เปลือกมะนาวเป็นวิธีหนึ่งในการเพิ่มรสชาติให้กับอาหารย่างและซอสต่างๆ แม้ว่าจะมีสารอาหารมากมายที่มีประโยชน์ต่อสุขภาพมากมาย แต่ปริมาณกรดซิตริกที่สูงในมะนาวสามารถกัดกร่อนเคลือบฟันได้หากใช้มากเกินไปคนที่เป็นกรดไหลย้อนการกินมะนาวมากเกินไปอาจทำให้เกิดอาการเสียดท้องได้ โดยเฉพาะในขณะท้องว่างผลไม้รสเปรี้ยวอาจทำให้เกิดอาการระคายเคือง และทำให้แผลในปากแย่ลงได้ ขอบคุณมากค่ะ